Sherco แบรนด์ผู้ผลิตรถจักรยานยนต์สัญชาติฝรั่งเศส ที่เชี่ยวชาญรถจักรยานยนต์บนเส้นทางออฟโรด และในเวลาไม่กี่ปี แบรนด์นี้ประสบความสำเร็จในการขยายธุรกิจอย่างน่าทึ่ง พวกเขาสร้างฐานลูกค้าที่แข็งแกร่งด้วยความสำเร็จบนเวทีโลก ร่วมกับผู้ชายอย่างอัลเบิร์ต คาเบสตานี และแน่นอน เกรแฮม จาวิส ผู้ซึ่งมอบความสำเร็จมากมายให้กับรถ Trial ในรายการ Scottish Six Days Trial อันโด่งดัง และเป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตไปยังรถประเภทอื่นๆของ Sherco รวมถึง Enduro Supermoto และ Rally ในปี 1998 บริษัท Sherco ได้ถือกำเนิดไม่ไกลจากกรุงบาร์เซโลนา ประเทศสเปน โดยเริ่มจากโรงงานผลิตจักรยานยนต์ Trial ของบริษัท ก่อนที่ 5 ปีต่อมา โรงงานที่ผลิตจักรยานยนต์ Enduro และ Supermoto จะถูกสร้างขึ้นในเมืองนีมส์ ประเทศฝรั่งเศส ชื่อ Sherco มาจากการรวมกันของสองคำคือ บูทาโกและเชอร์ปา โดยบูทาโกเป็นผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ 2 จังหวะสัญชาติสเปน ตั้งแต่ปี 1958 ถึงปี 1983 ในปี 1998 มาร์ค เทสเซียร์ซื้อสิทธิ์ในชื่อบูทาโกเพื่อใช้ชื่อนี้ในการเปิดตัวรถจักรยานยนต์ Trial คันแรกของบริษัท โดยได้แรงบันดาลใจจากรถบูทาโกเชอร์ปาซึ่งเป็นรถรุ่นที่ใช้ในการแข่งขันรถไต่เขาในยุคก่อนหน้านี้ โดยมาร์ค เทสเซียร์ใช้ชื่อว่าบูทาโกเชอร์โกสต่อมาในปี 2000 จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็น Sherco by Butago และในปี 2001 ชื่อบูทาโกจึงถูกตัดทิ้งไปเหลือแต่เพียงคำว่า Sherco ในปี 1999 ก่อนที่จักรยานยนต์ Trial คันแรกจะเข้าสู่สายการผลิต Sherco รวบรวมส่วนประกอบที่ดีที่สุดทั้งหมดจากผู้ผลิตชิ้นส่วนคู่แข่ง บวกกับการออกแบบที่ดีทำให้เกรแฮม จาวิสชนะรายการ Scottish Six Days Trial ด้วย Sherco Butago 250 ต่อมาในปี 2000 ได้เปิดตัวรุ่น Sherco 2.9 และยังคงใช้โมเดลนี้มาจนกระทั่งปี 2006 จากความสำเร็จในการแข่งขันทำให้ Sherco เริ่มตั้งทีมแข่งรถ Trial ในปี 2001 นำทีมโดยเกรแฮม จาวิส โจเซฟ แมนซาโน มาร์ค เฟล็กซา และมาเซล จัสทริโบ พร้อมทั้งเปิดตัวโลโก้ใหม่ที่มีความทันสมัยมากขึ้น ในปี 2002 หลังจากเข้าซื้อกิจการของ HRD ผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ของอังกฤษ Sherco ก็เดินหน้าเข้าสู่ตลาด Enduro และ Supermotard ขนาด 50 cc และ 125 cc และตั้งโรงงานผลิตแห่งที่ 2 ในเมืองนีมส์ ประเทศฝรั่งเศส ปี 2003 Sherco ได้จัดทีม Sherco Supermoto เพื่อดำเนินการตามแผนที่จะลุยตลาดรถ motard ปีต่อมา Sherco ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงปี 2004 Sherco เป็นผู้ผลิตรายแรกที่เปิดตัวจักรยานยนต์ Trial 2 จังหวะและ 4 จังหวะ ถึงแม้อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาในปัจจุบัน แต่สำหรับช่วงเวลานั้น การพัฒนารถ 4 จังหวะที่ใช้ในการแข่งขัน เป็นเรื่องที่อาศัยศักยภาพของวิศวกรยานยนต์และเทคโนโลยีอย่างมาก และในปีเดียวกันนั้น Sherco ก็ได้ผลิตรถจักรยานยนต์ Enduro 4 จังหวะ แบบหัวฉีดรุ่นแรกที่มีขนาด 450 cc และ 510 cc และเพื่อป้องกันความสับสน Sherco ได้ใส่รหัสเพื่อเรียกรถในรุ่นต่างๆ เพื่อสื่อถึงกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่มีจำหน่ายอยู่ในขณะนี้ โดยใช้รหัส ST เพื่อเรียกกลุ่มเครื่องยนต์ Trial ใช้รหัส SE เพื่อเรียกกลุ่มเครื่องยนต์ Enduro ใช้รหัส SM เพื่อเรียกกลุ่มเครื่องยนต์ Supermoto ปี 2006 จาวิสคว้าชัยชนะเป็นครั้งที่ 3 ด้วยรถ Sherco ในรายการ SSDT Scottish Six Days Trial เป็นชัยชนะครั้งที่ 4 ติดต่อกันของจาวิสในรายการนี้ และ 2 ปีต่อมา จาวิสได้สร้างชื่อให้ตัวเองและ Sherco ในฐานะนักแข่ง Enduro ที่คว้าที่ 1 ในการแข่งขัน Red Bull Romaniacs ในปี 2008 และ 2010 ด้วยรถ Sherco SE 300
3-year-old Brit, Graham Jarvis.
จากคำกล่าวของมาร์ค เทสเซียร์ว่า การแข่งขันทุกรูปแบบถือเป็นห้องปฏิบัติการที่ดีในการทดสอบและทำความเข้าใจเครื่องยนต์และรถจักรยานยนต์ และดูเหมือนว่าดาก้าคือห้องทดลองที่ใหญ่ที่สุดทำให้ปี 2009 เป็นครั้งแรกที่ Sherco เข้าสู่การแข่งขันดาก้าเต็มรูปแบบ โดยการเข้าร่วมทีม Coco Adventure และส่งม้าศึกรุ่น 250 cc 450 cc และ 510 cc เข้าทำการทดสอบในปีแรก โดยสามารถจบการแข่งขันในทุกรุ่น ยกเว้นรุ่น SR 5.1i ที่รถมีปัญหาไม่สามารถทำการแข่งขันต่อจนจบได้ ในปี 2010 เดวิด คาสเตล นักขับชาวฝรั่งเศส พา Sherco 450 ประสบความสำเร็จด้วยการเป็นแชมป์โลกในการแข่งขันแรลลี่ออฟโรดรุ่น 450 cc หลังจากควบชนะแชมป์เก่าไปเพียง 3 วินาที เป็น 3 วินาทีที่สามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ให้กับ Sherco ได้จริงๆ ในฝั่งของรถ Trial ก็ได้ปฏิวัติรูปลักษณ์ของรถจักรยานยนต์ Trial โดยการย้ายส่วนประกอบหลักบางส่วนของรถจักรยานยนต์ทำให้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงและกล่องอากาศสลับตำแหน่งกัน น้ำหนักลดลงและเคลื่อนจุดศูนย์ถ่วงให้ต่ำและถอยไปด้านหลัง ผลลัพธ์ที่ได้คือการทรงตัวที่ง่ายขึ้น และทำให้รถมีน้ำหนักที่น้อยลง ปี 2015 จากผลงานที่ดีในฝั่งการแข่งขันแรลลี่จึงทำให้ Sherco และ TVS ก่อตั้งทีม Sherco TVS Factory Rally ทีมแข่งโรงงานที่พร้อมตะลุยศึกกับรถทุกค่ายอย่างเป็นทางการ ในปี 2016 แมทธิว ฟิลิป พา Sherco Factory ได้ฉลองใหญ่กับการเป็นแชมป์ Enduro World Championship โดยตอกย้ำถึงการพัฒนาที่รวดเร็วของ Sherco ปี 2018 จนถึงเวลาปัจจุบันดูเหมือนเป็นปีทองของ Sherco เพราะด้วยผลงานที่โดดเด่นในการแข่งขันที่ขึ้นโพเดียมในรายการใหญ่ได้แทบทุกรายการ อีกทั้งการเติบโตที่รวดเร็วในแง่ของการขาย ความยิ่งใหญ่ของ Sherco ดูเหมือนว่าจะโดดเด่นมากกว่าค่ายอื่นๆ เพราะด้วยการมีทัพนักแข่งที่แข็งแกร่งอย่างมาริโอ โรมัน เวดยัง ทีโอดอร์ คาบาเชฟ เจเรมี่ ทาวล็อกส์ แอนโทนี มาเกน ทีโอ เอสปินาเซ่ มานำทัพสู้ศึกในรายการ Enduro ต่างๆ ส่วนในฝั่ง Trial ก็มีเอมมา บริสโตล แชมป์โลก Trial หญิง 12 สมัย ทางฝั่งแรลลี่ทำผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบัน Sherco มีรถให้เลือกมากกว่า 25 รุ่น และผลิตรถจักรยานยนต์ 15,000 คันในแต่ละปี ดำเนินธุรกิจอยู่ใน 5 ทวีปทั่วโลกกว่า 74 ประเทศ Sherco มีส่วนร่วมในการแข่งขัน World Enduro Extreme Enduro Rally Raid และ Trial ตั้งแต่ปี 1998 เป็นต้นมา สามารถคว้าแชมป์โลกมาแล้วกว่า 10 รายการในทุกหมวด และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยเท่านั้น